ในรุ่นไหนฮะที่เราจะ
เนี่ยพี่
ขาย
เนี่ยจะขายได้แล้วครับเนี่ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ยตัวเนี้ย
นี่ครับนี่ไซส์ที่เราจะขาย
ครับเนี่ยไซส์เนี่ยครับ เนี่ยพี่
โอ้
เนี่ยพี่
รุ่นนี้กี่ปีครับพี่
3 ปีหน่อยๆครับ
โอ้นะครับดู
เนี่ยพี่จะขายรุ่นนี้ครับไซส์นี้แหละ
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าจากฝั่งไหนบ้างครับมาซื้อ
พ่อค้าในห้อยทั่วไปครับ
อ๋อนะน้อยทั่วไปน้อยบ้านเราเนี่ยนะ
ในห้อยบ้านเรามั่งเวียดนามมั่งอะไรมั่งครับ
ครับ
มีแม่ควายอยู่หลายแม่อยู่ครับ
เวลาเราเอาไปผสมนี่เราทำยังไงเอา
ก็
เจ้าอีท
เข็นใส่รถไป ผสมบ้านแล้วก็ท้องแล้วก็กลับมาปล่อย มั่งบางครั้งก็ผสมกันเองมั่ง
อ๋อหมายถึงว่า
ไม่ได้เน้นอะไรครับคือไม่ได้เน้น มาก
ไอ้พวกนี้คือเราก็เอาเป็นเนื้ออยู่แล้วใช่ไหมครับ
เน้นเอาแต่ลูก ใช่ครับ
ไอ้พวกนี้เป็นลูกของตัวไหนอ่ะ
มีทั้งลูกไอ้อีทลูกไอ้ตั้งเนี่ยครับแล้วก็ ลูกหลายพ่ออยู่
อันนี้ลูก อีทตั้ง
ครับครับ
ที่แยกมาจากคอกของไอ้ตั้งด้วยใช่ไหม
อ่า ครับ
โอ้นี่ครับเยอะนะฮะ อันนี้เป็นควายเนื้อที่เราจะเลี้ยงให้กับพวกไหนนะพวกนายฮ้อยที่เขามาซื้อ
ใช่ครับ
เวียดนามเขามาเอาไหมพี่พวกนี้
มาครับ
มาเอาอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่ครับ วงนี้แหละครับที่ ทำรายได้ให้พี่หนิง เกือบทุกปีนะครับ
ครับ
ขายทุกปีไหมพี่
ทุกปีครับ ขายตลอด
นะครับก็เป็น พื้นที่นะครับที่พี่หนิงแก ปล่อยควายนะครับก็คือ
ฮัลโหล ว่า
รอบหนึ่งขายไปนี่ กี่ตัว
แต่จังหวะพี่ตัวไหนได้ก่อนก็ขายก่อน
ชุดนี้นะ
บางทีก็ขาย20กว่าตัวบางทีก็10ตัวบางทีก็3ตัวแล้วแต่ครับ
อ๋อครับ
ตัวไหนไม่ได้ก็ไว้ก่อน
สักประมาณ กี่ปีนะถึงจะขายไปนะครับ
ประมาณ3 ปีถึง4 ปีครับ
อ๋อ3 ปีถึง4 ปี
ครับ
ถ้าเล็ก ถ้า เล็กกว่านั้นคือเนื้อไม่ได้ใช่ไหม
ถ้ามันเล็กกว่านั้นเนื้อมันก็ไม่ได้ครับ
อืมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลูกค้าจากฝั่งไหนบ้างครับมาซื้อ
พ่อค้าในห้อยทั่วไปครับ
อ๋อนะน้อยทั่วไปน้อยบ้านเราเนี่ยนะ
ในห้อยบ้านเรามั่งเวียดนามมั่งอะไรมั่งครับ
อืมครับ นี่ฮะก็คือแก
เอ๊ะ
เลี้ยงควายเนื้อมานะครับแล้วก็แยกเฉพาะตัวผู้ มาที่นี่นะครับ แล้วเขาก็เห็นตัวเมียบ้างนะครับ
ฮะ
ควายแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งที่ เป็น ทุ่งหญ้า
เนี่ยพี่ขายรุ่นเนี้ย
ที่ปล่อยนะครับ ในรุ่นไหนฮะที่เราจะ
เนี่ยพี่
ขาย
เนี่ยจะขายได้แล้วครับเนี่ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ยตัวเนี้ย
นี่ครับนี่ไซส์ที่เราจะขาย
ครับเนี่ยไซส์เนี่ยครับ เนี่ยพี่
โอ้
เนี่ยพี่
รุ่นนี้กี่ปีครับพี่
3 ปีหน่อยๆครับ
โอ้นะครับดู
เนี่ยพี่จะขายรุ่นนี้ครับไซส์นี้แหละ
นี่ครับรุ่นที่แก ขายนะครับถ้าเป็นอย่างนี้สัก20 ตัวเนี่ยก็
โอ้โหพี่
โอ้ได้เยอะนะเนี่ย
ถ้าเป็น20ตัวก็ หลายบาทเลยล่ะพี่
อ่ะ อันนี้คือ ทีมงานเรานะครับ มาดูควายกับพี่หนิงกันเดี๋ยวเราไปดูทุ่ง ที่ปล่อยเลี้ยงควายนะครับ ดูฮะ อันนี้พี่ภูกับพี่เติ้ลนะครับ
ออกไม่ได้ทางนี้เนาะ
ฝูงนี้ประมาณสักกี่ตัว
40 กว่าตัวครับ เดี๋ยวเราเข้ามาอยู่พี่เอาเข้ามาอีก30 กว่าครับ
จากฝูงของ
เจ้าตั้ง
ตั้งเนาะ
ย้ายมาอยู่เนี่ย30 กว่าตัวครับ
ครับ อันนี้คือ ฝูงที่ชำไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ชำไว้ก่อนให้ได้อายุประมาณ 3-4 ปีแล้วก็
ครับ
ค่อยปล่อย
ครับ
หรือจะมีปล่อยไหมถ้ามีคนเข้ามาอันเนี้ย
ก็มีนะครับ
สุดยอดมากนะครับสถานที่ที่ปล่อยเลี้ยงนะครับดูครับ หญ้าเต็มเลยครับ เลี้ยงได้ทั้งปีเนาะ
ครับ หน้าแล้งก็ลงไปเส้นโน้นอีกเส้นหนึ่ง
นะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรที่จะเข้ามาดู ควายนะครับ ดูควายไปคุมฝูง มาดูควายเนื้อนี่ก็มาดูได้นะครับ ถ้าอยากจะแบ่งไปพัฒนาก็พี่หนิงแกก็ ปล่อยนะครับชุดนี้ ครับควายตัวผู้เยอะนะฮะ ไซส์นี้ประมาณกี่ปีเนี่ย2 ปีใช่ไหม
2 ปีหน่อยครับ
โอ้ปีน้อย
2 ปีครึ่ง
เนื้อกำลังมาเนาะ
ครับกำลังพอดีได้หญ้า ตอนหน้าแล้งมันก็อดหน่อยๆแหละ
เอาพี่หนิงแม่พันธุ์ตัวนี้ก็สวยนะ
ครับ
ตัวเนี้ย
มันก็มีแม่ควายอยู่หลายแม่อยู่ครับ
เวลาเราเอาไปผสมนี่เราทำยังไงเอาเจ้าอีท
ก็ เข็นใส่รถไป ผสมบ้านแล้วก็ท้องแล้วก็กลับมาปล่อย มั่งบางครั้งก็ผสมกันเองมั่ง
อ๋อหมายถึงว่า
ไม่ได้เน้นอะไรครับคือไม่ได้เน้น มาก เน้นเอาแต่ลูก
ไอ้พวกนี้คือเราก็เอาเป็นเนื้ออยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่ามันจะผสมกันเองแล้วมั้งเนี่ย
มันก็ผสมกันเองมั่งก็มีพี่
อ๋อ
บางแม่ที่เราจับได้แล้วก็ไปผสมข้างนอก
อ๋อครับ ก็คือไม่ได้เอาไอ้
แต่ไม่ได้เอาจริงจังอะไรมากมายครับ
ก็คือเราทำเป็นเนื้ออยู่แล้วเนาะ
ครับ ลูกออกมาก็เป็นเนื้ออยู่แล้ว
นะครับนี่ก็เป็นอีกฝูงหนึ่งนะครับที่อยากจะ ให้ พี่น้องมาดูกันนะครับ ว่าการเลี้ยงควายนี่ก็ สร้างอาชีพได้นะครับแต่ว่าพี่หนิงก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือ มีเป็นพื้นที่ของเอกชนเนาะ
ครับ
ของเอกชนที่
พื้นที่ตั้งโรงงานครับตอนนี้เขายังไม่ได้ตั้งอะไร
ครับ
ก็เลี้ยงไป
นี่ก็ฝูงควายเนื้อนะครับ เอาแม่พวกนี้นี่ ถ้าจะปล่อยได้ไหม
ได้
สวยๆปล่อยได้ไหม
ขายทุกตัวเลยพี่ถ้าได้ถ้าราคาโดนกันมัน
ตัวถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นแม่เนี้ย
เป็นแม่เนี้ยเหรอครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้ สวยๆอย่างเงี้ย
แม่ลูกหรือว่าแม่เปล่าครับ
แม่เปล่า
แม่เปล่าก็ แม่นี้น่าจะขายอยู่ ติดแสนเหมือนกันนะพี่
อ๋อเป็นแสนเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันสวยเนาะ
ครับ
แม่ไม่ใช่แม่ตัวเล็กๆแม่ใหญ่มากเลย
แม่ควายก็มาจากคอกนู้นแหละครับ มาตอนน้อยๆ
ควายรุ่น ประมาณ2 ปีเนี่ยถ้าแบ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะถ้าเขาจะเอาไปเป็น คุมฝูงเป็นควายเนื้อควายอะไร
ถ้าเป็นคุมฝูงก็ประมาณที่ว่าทำพ่อควายได้นะครับ
ครับ
ประมาณ40,000หน่อยๆครับ
40,000เนาะ
ครับ40,000 กว่าๆ
45,000
45,000 40,000
นะครับ
มีหลายราคาพี่แล้วแต่สภาพตัวครับ
แล้วแต่
ครับ
โครงสร้างแล้วแต่กล้ามเนื้อ
แล้วแต่โครงสร้างแล้วแต่อะไรครับ
ถ้ามันใหญ่หน่อยก็แพงหน่อยพูดง่ายๆเนาะ
ความใหญ่หน่อยก็แพงหน่อยครับ
ครับ
เข้าไปนู่นเลยพี่